สวัสดีค่ะ เนี่ยพี่อ้อยไม่รู้จะทำยังไงเนาะแต่เดี๋ยวพี่อ้อยทำรีวิวตัวขนมนี่ให้น้องก่อนนะคะ เพราะว่า น้องที่พี่อ้อยรู้จักในเพจนะคะ ในเพจกลุ่มแบ่งปันขนมนะคะ แบ่งปันสูตรขนมไทยนะคะก็น้องเขามาโพสต์เนาะน้องมาโพสต์พี่อ้อยก็เลยทัก ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ น้องก็เลยบอกว่า อยากให้คุณพี่ได้ทานได้ชิมนะคะ อยากให้ได้ชิมเนาะ พี่อ้อยเห็น ในตัวขนมนะเขาเป็นไข่ไก่เนาะแต่ว่าเพื่อความแน่ใจพี่อ้อยก็เลยทักน้องไปเนาะว่า ใช้ไข่ไก่ใช่ไหม เพราะว่าพี่ทานไข่เป็ดไม่ได้ น้องบอกว่าใช่ค่ะ น้องใช้ไข่ไก่นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไข่เป็ดเนาะ พี่อ้อยก็เลยบอกว่าเห็นตัวคอมเมนต์ข้างบนเขาถามไปว่าขายยังไงน้องก็เลยตอบว่าขายกิโลละ200นะคะ น้องบอกว่าขายกิโลละ200ซึ่ง200 บาทนะเป็นขนมที่ถือว่าถูกมากๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านพี่อ้อยตัวเนี้ยจะขายอยู่ที่250หรือ300 บาทเนาะ ถ้าเป็นตัว พวกทองหยอดฝอยทองก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ ตัวขนมไทยอ่ะไม่ใช่ว่าจะทำได้ง่ายๆ แล้วไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคะ ถ้าทุกคนไม่มีใจรักเนาะก็จะทำไม่ได้นะคะ แต่บังเอิญแบบ น้องบอกว่าน้องก็มีงานประจำทำเนาะแต่ว่าน้องชอบทำแบบนี้ก็เลยหันมาทำนะคะ แล้วส่งมาให้พี่อ้อยเนาะของถึงเช้านี้เองนะคะ พี่อ้อยก็เลยขอทำรีวิวให้กับน้องนะคะ เพื่อ เป็นการส่งเสริมการขายนะคะ เพราะว่า ช่วยกันเนาะในยุคนี้นะคะในยุคของ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเราจะไปนั่งค้าขายตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการขายแล้วก็ช่วยน้องนะคะ ก็ มาทำรีวิวคลิปนี้ให้น้องนะคะ ถ้าสนใจนะคะก็ทัก inbox พี่อ้อยก็ได้เนาะถ้าน้องๆที่เป็นเพื่อนใน Facebook กับพี่อ้อยนะคะ ทัก inbox เลยเนาะหรือว่าถ้าไม่ใช่ก็ทักเข้ามาที่ เม้นใต้คลิปเนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพี่อ้อยก็ได้นะคะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้เนาะแล้วก็อาจจะแบบหาช่องทางติดต่อกันประมาณนั้นเนาะแต่ถ้าจะ add ไลน์หรือ add เฟซพี่อ้อยนะคะ ก็ add มาที่อ้อยรัตนานะคะ add มาที่อ้อยรัตนาเนาะพี่อ้อยจะวาง QR code ให้พี่อ้อยก็วางไม่ได้นะคะ เพราะว่าในช่อง YouTube เขาไม่มีช่องทางให้เราวางเนาะ ก็เอาง่ายๆเลยก็คือทัก inbox พี่อ้อยก็ได้นะคะ แล้วก็พี่อ้อยจะส่งข้อความให้น้องนะคะ แล้วก็โอนเงินโดยตรงเข้าที่น้องเลยเนาะแล้วก็ส่งของส่งอะไรก็จะเป็นธุระของน้องอีกทีนึงนะคะ แต่พี่อ้อยก็จะช่วยเป็นธุระให้ในการติดต่อนะคะ ติดต่อหรือว่าสั่งของนะคะ ตัวนี้ให้เนาะ น้องขายกิโลละ200นะคะ200ค่าส่งต่างหากนะคะ ค่าส่งก็คิดตามจริงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทางที่เขาจัดส่งเขาจะคิดยังไงเนาะคะพี่อ้อยก็ไม่ได้เอากล่องขึ้นมาเนาะเพราะว่าตัวนี้พี่อ้อยแกะแล้วก็เอาทิ้งกล่องไปแล้วอยู่ข้างล่างนะคะไม่ได้เอาขึ้นมา ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันเนาะน้องๆหลายๆคนที่ทำช่องนะคะถ้ามีลู่ทางนะคะสามารถที่จะขายน้ำพริก ขนม นะคะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถเอามาโพสต์หรือโปรโมทขายได้นะคะก็ทำเลยนะคะทำได้นะคะแต่ของพี่อ้อยอ่ะพี่อ้อยไม่ได้ทำอะไรเนาะพี่อ้อย ก็ช่วยน้องนะคะก็อยากช่วยก็ช่วยนะช่วยกันไปเนาะไม่ใช่อยากช่วยก็ช่วยอยากช่วยก็ช่วยนะคะช่วยกันไปเพราะว่า เห็นว่าน้องเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็มีน้ำใจนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ